โคกที่เรียกว่าอะไรล่ะ
พี่เดินแม่ค้าคว้าง
ที่เดียว
15 คู่ เป็นการรำลึกเชิดชูเกียรติพ่อปู่ขนมต้มนะครับ ก็
นะครับ เพราะฉะนั้นมันสะท้อนให้เห็นว่า น้ำใจคนไทยเนี่ยไม่เคยทิ้งใครเลยซึ่งวันเราจะอยู่ที่นี่ นะอยู่ที่นี่ทานข้าวที่นี่ นะครับ ศึกษาเรียนรู้ ที่เราได้ วิชาความรู้จากที่นี่นะครับ เพื่อนำไปใช้ที่ ครอบครัวเรา
รู้แล้วเนี่ยวันนี้นะครับ หลักสูตรจริงๆของเราคือ 4 วัน ขอโทษนะครับ พูดก็ผิดละ4 วัน เอ้ย4 คืน 5 วัน หลักสูตรเราจริงๆนะครับ อันนี้นะครับ สมัยก่อนเมื่อผมเด็กๆ 40 ปีที่แล้วโอ้ผมพูด นะครับ แล้วก็ จาก
คือเป็นตัวอย่างในการเอาตัวรอดนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการหลักสูตร ที่ได้เลือกพานักศึกษามาดูงานณโคกหนองนาบุญแห่งนี้นะครับผมนายชูเกียรติบุญมีนายกเทศมนตรีตำบลบางบาล ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาต้อนรับนะครับ คณะศึกษาดูงาน และโดยเฉพาะคณะนี้ครับผมเพิ่งเคยต้อนรับคณะของเทศกิจเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าเทศกิจนั้นเป็นผู้ที่ได้ผ่านการฝึกนะครับ มีระเบียบวินัยมีความพร้อมเพรียงเป็นพื้นฐาน กระจายอำนาจบังคับใช้เมื่อปี 2542 ครั้งนั้น ก็จะมีพวกปลัดต้องมี 12 คน ก็มีการเลือกเสริมอีก 3 คน เมื่อปี 42 ผมก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ ออกจากงานมาพอดีนะครับก็มาสมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาลในครั้งนั้นก็ได้รับเลือก เป็น 3 คน ผมเหมือนลูกหลานจดเบอร์ผมไว้นะ แล้วส่วนป้าเนี่ยเบอร์อะไรผมขอไว้ด้วยเผื่อในซอยเนี้ย มีคนเขาแจ้งว่าน้ำประปาแตกผมหาจุดไม่เจอเป็นป้าจะชื่นใจนะ รักนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยแกมีหัวปลีเนี่ยวันนั้นนะครับมีคุณค่ามากกว่า เพราะว่าท่านเนี่ย ดูแล ในภาพเลยแต่ว่าไอ้ที่เราเข้าใจนั้นผิดหมดเลยนะครับ ความไว้เนื้อเชื่อใจความไว้วางใจการแสดงตัวเป็นกลางความเป็นธรรม
วันนี้ท่านผู้บริหารนะครับท่านนายกนะครับ แล้วก็ วิทยากรต่างๆนะครับ ให้ความสำคัญนะครับ ยินดีต้อนรับพวกผมนะครับในวันนี้ ต้องพูดตรงๆนะครับว่าตอนแรกนึกว่ามา ดูแป๊บเดียวคงจะกลับนะครับ แต่ คิดแล้วว่าไม่ใช่นะครับ เพราะ ดูแล้วว่าท่านใส่ใจเราจริง ๆนะครับ ไม่ว่าการดูการปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับ ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดที่เราได้ที่จะให้เราจริง ๆนะครับ จากที่ ทุกวันนี้เรานะครับเป็นข้าราชการนะครับ เงินเดือนไม่ได้เยอะนะครับผม ก็ บางคนกู้สหกรณ์นะครับ บางคนกู้หลาย ๆ อย่างนะครับเงินเหลือใช่ครับยกเว้นแค่ระเบิดที่ยังไม่ได้กู้กัน ก็คือสิ่งนี้นะครับที่จะทำให้พวกผมรอดได้นะครับ บางคนนะครับ
โอ้โห ชื่นหัวใจ ฝั่งซ้ายครับก็
จะนำบุคลากรต่างๆมาเรียนรู้ท่านก็ยินดีให้ความรู้
ในหลักสูตรที่เป็นคุณประโยชน์กับหน้าที่การงานของท่านเอง ผมเองก็มีความตื่นเต้นแล้วก็ยินดี
2 3 เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องเริ่มจากทฤษฎี ของในหลวง พอประมาณคือ มัชฌิมาปฏิปทา อธิบายละเอียดลงไปอีก ไม่มาก ไม่น้อย ใช่ พอดีพอดี พอดีกับใครครับ
3แล้วฐานละฟังนะครับฐานละ 10 ถึง 15 นาทีแล้วก็วน
Water
จะมีที่เกี่ยวที่บ้านเนี้ยมันจะอร่อยกว่านี้
นี่ก็ใช่เหรอ
มีกลิ่นไหมครับ
มีนิดได้ไหมมีนิดนิด
ชิมได้เลย
ชิมได้ไหมนิดนิด
ชิมเลย
อยากรู้เอาเลยโอ๊ตเอาเลย เคี้ยวเลยครับ
มันเหมือนดอกหญ้า
กินกับลาบส้มตำอร่อย
น้องก็ยังเคย
เหมือนออกอีสานจังเลย
โอ้ออกอีสานด้วย
ผักแพ้วผักแพ้ว
มีหลายจังหวัดครับ
ถ้าไม่มีเสาเข็มจะเป็นยังไงครับบ้านเรา ทุก ใช่ชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีเศรษฐกิจหลักเราก็ไปตามหลักหลักของเราคืออะไร
แล้วไก่นะครับ จะเป็นไก่ไข่หรือ ไก่กินเนื้อ แต่ถ้าบ้านนั้น ตั้งใจ ก็ตั้งแต่ตั้งผมเนี่ยถ้าบ้านนั้นนะครับตัวบ้านนี้ตัวเราก็แนะนำโครงการแบบนี้ได้ แล้วเป็นการต่อยอดหนึ่งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับสองสร้างตลาดชุมชน สาม สร้างชุมชนความรักสามัคคีถ้าบ้านนี้เลี้ยงคนเดียวเลี้ยง1,000 ตัว แต่บ้านนี้ไม่เลี้ยง ขี้ไก่ได้กินไหมครับ ร้อย บ้านนู้น ตอนนี้ได้ตังค์ไหมครับ ตอนนี้ได้ไหมครับอันนี้ก็ได้บ้านนู้นเอามาให้ตัว10 บาทนะครับขายเขา12 บาทแล้วขายต่อคุณไปการตลาดคุณได้เงินด้วยเขาได้เงิน win-win ไหมครับ วิธีการสร้างตลาดอยู่ร่วมกันได้ตอนนี้เข้า win-win
ถ้าน้ำค้างอยู่ แต่ถ้าเราทำเป็นร่องเพาะแล้วก็ มันก็จะซึมไป ซึมออกบ้าง สุดท้ายมันก็ไป ลงธนาคารน้ำใต้ดิน อันนี้ก็เป็นวิธี
วัสดุที่อยู่ในบ่อ
รูอากาศบ้างรูอากาศก็จะขึ้น บางส่วนก็ขึ้นตามท่อ มีคำถามไหมครับ
ขอบคุณ 3 2 1
ขอบคุณครับ
ดูเพื่อนสาธิตโอ้โหนี่มีอาสาสมัครกระโดดลงมา กระโดดลงมาจับไว้จับไว้จับ พอถึงจุดนี้เขาจะมีที่เกี่ยว มันจะมีที่เกี่ยวเห็นไหมคะก็เกี่ยวไว้คราวนี้เพื่อนก็แบบออกได้ ติดตะข่ายดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ
ไหนป้า ปลานี้เราจ้างเขามาอยู่เนี่ย
แล้วถ้าจริงๆอ่ะถ้าไปขวางทางน้ำอ่ะมันมีการไหลของน้ำเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ตอกตะปู อันนี้เขาจะใช้หลักของเหมือนกันนะคะการขันชะเนาะเพราะมันมีความยืดหยุ่นมากกว่าถ้าตอกตะปูมันจะโยกแล้วมันมีโอกาสพังง่ายเวลาน้ำแบบนั้นนะคะเหมือนกับเราเอาของไปต้านกระแสใช้ทำตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ยังคอมเขาเรียกทำอาชีพโดยวิธีนี้สิ่งที่ได้ก็คือปลาเนี่ยไม่ช้ำ แล้วเขาขายแบบปลาขังไว้เพื่อจะไปขายร้านอาหารได้การทอดแหก็มันก็จะได้ก็จริงนะคะแต่ว่ามันจะมีปัญหาก็คือเรื่องของการช้ำเกล็ดถลอกอะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราตักแล้วเราทำกระชังขังไว้หรือว่าทำไอ้พวกเป็นพวกไอ้เนี่ยข้องใหญ่ๆหน่อยนะคะขังไว้แล้วก็เอาอย่างเงี้ยไปส่งร้านอาหารได้พอนั้นปุ๊บร้านอาหารเขาก็มาเลือกได้ว่าเขาจะเอาเท่าไหร่มันก็อยู่ในสภาพที่แบบขายได้อีกมูลค่าได้อีกแบบหนึ่ง
คงจะพอรู้นะ มะเขืออะไรเราคงจะมี ปลูกได้
ต้นไหว
ข้ามขั้นตอน หลังจากห้องเรียกมาฟังใหม่ก็ฟังใหม่ ข้ามขั้นตอนอาจารย์นะ
ฐานนี้นะครับมา แล้วผมบอกว่า เสร็จแล้วใช่ไหมครับช้อนแยกช้อนจานแยกจานนะครับ นะครับขอบคุณค่านะครับผม มารอบหลังทำไม่ได้โดนนะ
ครับนี่กินน้ำร้อนเยอะๆ
แกงส้ม
ปอตักแกงส้มให้ผมหน่อย กินรวมกันไม่ได้หรอกมันเป็นน้ำอ่ะ
ฮัลโหล
แกงส้มอะไรนะครับ
น่าจะกินนี่เดียวน่าจะกินนึกถึงตอนเป็นนักเรียนน่าจะรับก่อนนะ หยิบถ้วยแล้วก็ไปเติมน้ำอ่ะ
ไป
<laughs> ครับผมในนามของสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นนะครับ วันนี้ ในฐานะผอ.หลักสูตรนะครับ ได้นำเจ้าพนักงานเทศกิจรุ่นที่3นะครับ ซึ่งเข้ารับการอบรมที่สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคมถึงวันที่ 21 มีนาคมนะครับ แล้วก็วันนี้ เป็นโอกาสดีได้มาศึกษาดูงานนอกพื้นที่นะครับ ก็นำนักศึกษา มาดูในเรื่องของ การดำเนินการตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หรือตามรอยพ่อนะครับ วันนี้ก็เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของทางธุรกิจนะครับ แต่เพื่อ ลดรายจ่ายนะครับ เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน และก็ มี อาหารเพียงพอในการ บริโภคในครัวเรือนนะครับ ที่เหลือแบ่งปันนะครับ หรือนำไปจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้นะครับ ซึ่ง ศาสตร์ ตามแนวศาสตร์ของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถือว่าเป็นแนวที่ปฏิบัติได้จริงนะครับ เกิดขึ้นจริง และก็สามารถที่ลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้นะครับ ซึ่งเป็น นโยบายอย่างหนึ่งที่ทางกระทรวงมหาดไทยให้การสนับสนุนและก็ส่งเสริมนะครับ วันนี้ในส่วนของหลักสูตรเทศกิจรุ่นที่3เนี่ย เมื่อนำมาดูงานแล้วนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในครัวเรือนได้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เจ้าพนักงานเทศกิจรุ่นที่3นะครับ จะนำไปต่อยอดนะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงได้ และก็กระจายไปในพื้นที่ของแต่ละท่านนะครับครับผม
ครับผมสำหรับสถานที่นี้คือโคกหนองนาบุญนะครับ อยู่หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของเทศบาลตำบลบางบาล เป็นสถานที่ ต้นแบบในการทำเศรษฐกิจพอเพียงแบบโมเดลโคกหนองนานะครับ ซึ่งได้เป็นที่ต้อนรับคณะดูงานจาก สถาบันพัฒนาการบุคลากรท้องถิ่น เป็นประจำ หลายหลักสูตรด้วยกันและโดยเฉพาะในวันนี้เป็นหลักสูตรของ เจ้าหน้าที่เทศกิจ ซึ่งเป็นส่วนงานที่ มีความสำคัญมากสำหรับท้องถิ่น เพราะว่าเป็นผู้ที่ต้องปะทะนะครับ ปะทะกับชาวบ้านโดยตรง ทั้งในเรื่องของ ความปลอดภัยในเรื่องของ ศูนย์เศรษฐกิจในเรื่องการทำมาหากินความสะดวกต่างๆ ก็ถือว่า เป็นหลักสูตรที่ จะต้องให้ความรู้ความเข้าใจในการดูแลพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเขาเอง มีความมั่นใจในการทำงาน ตลอดจน สร้างชื่อเสียงหรือเกียรติให้กับองค์กรที่เขาทำงานอยู่ ก็ถือว่า วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับ จากทางสถาบันให้มาต้อนรับ คณะ นักศึกษาหลักสูตรเจ้าหน้าที่เทศกิจ ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่สำคัญมากสำหรับท้องถิ่น ก็ด้วยความยินดียิ่งครับผม
เติบโตได้ในโคกหนองนาใช้ระบบกสิกรรมธรรมชาติในการ ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ ดินอะไรครับ อย่างอยุธยาเนี่ย ไม่ใช่ ดินเหนียว ดินเหนียวมีน้ำ ย่อยสลาย จุลินทรีย์จะชอบอยู่ในสภาพที่ร้อนและชื้น
ครับจากการที่ พวกผมเจ้าพนักงานเทศกิจ รุ่นที่ 3 นะครับ ได้มาเรียนรู้ โคกหนองนาบุญในวันนี้นะครับ ก็ได้ ความรู้ และก็ได้รับการถ่ายทอด จากที่นี่ไปเพื่อเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
เที่ยงแล้วครับ
ในหลาย ๆ เรื่อง นะครับ และสามารถนำไปแนะนำเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง
เราต้องใช้เวลาให้
เพื่อต่อยอด เพื่อสร้างรายได้ และอีกหนึ่งในนั้นก็คือได้ ซึมซับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
จากศาสตร์พระราชาในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวพาเพื่อนไปถ่ายรูปกลางสระ
แล้วก็จะนำความรู้ความสามารถ ที่ได้รับการถ่ายทอดวันนี้ ไปดำเนิน และใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ป้ายเล็กกันนะ